อ่ะเริ่มมกราคมกุมภามีนามีนาเมษาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาพอถึงธันวาเลวกะกลับมามกราเฮ้เฮ้อ่ะเขาถามว่าวันที่เท่าไหร่ ตอนแรกของวันที่ 1 มกราคมแล้วนั้นบอกว่าวันที่วันอะไรเดือนไหนเลย เดือนท้ายเดือนท้ายความดีตอนแรกของเดือนมกราวันที่วันเดือนไหนคืออะไรมกราคมกุมภามีนามีนาเมษาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาพอถึงธันวาเลวกะกลับมามกราแต่ว่าวันเดือนธันวาดูดีอ่ะขอตัดเราเห็นก่อนมกรากุมภามีนามีนาเมษาเมษาพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหากันยาตุลาพฤศจิกาพอถึงธันวาเลวกะกลับมามกราเห็นไหมเดือนหนึ่งปี2 เดือนมกรากุมภามีนาเมษาเมษาแล้วพฤษภามิถุนากรกฎาสิงหาเดือนนี้กันยากันยาตุลาแล้วก็พฤศจิกาธันวาคือธันวาคมพอถึงธันวาเสร็จปุ๊บเราย้อนกลับมาเป็นปีใหม่เป็นวันที่ 1 เพราะฉะนั้นเดือนไหนเดือนธันวาคมแล้วมันถ่ายเดือนกี่วันเดือนที่2วัน เดือนกี่วันใครตอบได้31วันให้ได้ตอนนี้ให้ได้ตอนนี้เดือนเนี่ยมันมีทั้งหมด12เดือนถูกไหมถูกไหมลูกเดือนแรก มกราคมเดือนที่2กุมภาพันธ์ใช่ไหมเดือนที่3มีนาคมเดือนที่4เมษายนเดือนที่5มกราคมมีนามีนาเมษาเมษาพฤษภา เมษาพฤษภามิถุนายนกรกฎาคมเดือนแล้ว สิงหา กันยา ตุลา พฤศจิกา แล้วก็เดือนธันวาคมอ่ะมาดูนี้หนึ่งปีมีกี่เดือนหนึ่งปีกี่เดือนหนึ่งปีกี่เดือนลองเรียนต่อไหม1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12หนึ่งปีมี12เดือนหนึ่งเดือนกี่วัน31วันหรือ30วันแล้วถามว่าไม่ได้สังเกตไหมอ่ะดูอย่างนี้เดือนนี้มกรามี30วันกุมภามีวัน28มีนามีวัน31แต่เดือนวันเท่าไหร่ไม่เท่ารู้ไหมว่ารู้ได้ไงว่าเดือนไหนมีวันเท่าไหร่รู้ไหมดูอย่างนี้ดูอย่างนี้มกราคมลงท้ายด้วยคมถ้าเดือนกรกฎาคมมีเว้นถ้าเดือนที่ลงท้ายด้วยคม1 2 3 4 5 6 7จะมี30วันถ้าเรียกสังเกตนะเดือนที่ลงท้ายด้วยคมมี30วันแต่เดือนที่ลงท้ายด้วยยนต์ก็คือ1 2 3 4ยนต์มี31วันถูกหรือเปล่าดูดิเดือนแรกมกราคมมี30วันเดือนที่2กุมภาพันธ์เดี๋ยวเราคุยกันเพราะเราหลายพันเดือนที่3มีนาคมนี้อ่ะอันนี้มีนาคมมี31วันเดือนที่4อ๋อนี่ ลงท้ายด้วยคมมี31ลงท้ายด้วยยนต์มี30อ่ะดูมกราคม31มีเมษา มีนาคม31พฤษภาคม31พฤศจิกายนมิถุนายนมีทั้งหมด30วันเห็นไหม กรกฎาคมมี31สิงหาคมมี31กันยายนมี30ตุลาคมมี31ดูที่ข้างนี้พฤศจิกายนมี30และธันวาคมก็มี30แสดงว่าวันสุดท้ายของปีคือวันที่31เดือนธันวาคมบอกให้ขาลง ถุงเท้าไหนเอาไป ไปนั่งไหนครับ เหลือให้ใครก่อนครับวันนี้บอกตีอ่ะแค่นี้จำก็จำได้ง่าย1ปีมี12เดือน1เดือนมี31วัน1อาทิตย์มีกี่วัน7วันคือจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์โอเคจำง่ายๆนะต่อมา ถ้าถามว่าใครจำเดือนเกิดได้ครับมกราคมมีนาอ่ะใครเกิดมกราคมยกมือขึ้นมกราคมใครเกิดมกราคมยกมือขึ้นมาจากถ้าเปิดดูสุดปัดเราใช่ป่ะเดือนนี้มกราคมว่า แต่ว่ามั่วสิจะตอบมั่วสิ ใครเขียนว่า เวลาคันหัวตัดผมไหม งานใจทำง่ายๆเขียนให้แล้วตามเดือนนั้น12 เดือนได้แล้วเรา ทำได้ไหมถูกห้องห้องง่ายสุดห้องเรียนสอนแต่ห้องง่าย ไม่ทำได้เนาะได้ไม่เออ